ก็สวัสดีนะครับกับ YU Play Game นะครับ ตอนนี้ผมจะมาสอนวิธีทำทะลุกำแพงบ้านนะครับ กับสอนทำที่ปักท็อตสวยๆที่ปักท็อตสวยๆนะครับ อย่างเมื่อกี้เลยครับ ตอนแรกฮะวางท็อตไว้หรือว่าจะวาง กรอบรูปภาพก่อนก็ได้นะฮะแล้วก็วางเข้าไปครับ สำหรับใครที่วางรูปภาพก่อนก็กดชิปแล้วก็ด้านขวาจะมีนะครับ แล้วก็เอาคลิกขวาแผ่นอะไรก็ได้ครับ จะแผ่นควอตแผ่นอะไรก็ได้ไม่บังคับนะฮะ แล้วก็อยากจะทะลุกำแพงบ้านใช่ไหมครับ ก็ลองตีดูฮะ จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็เปิดประตูบ้านไว้ค้างไว้อย่างนี้นะฮะ แล้วก็กดคลิกขวาเลยฮะ เดี๋ยวกันนะฮะ แล้วเลือกรูปตามใจชอบครับ ระวังในระหว่างนี้มีคนขโมยนะครับ ก็นี่ครับ ก็ทะลุรูปภาพครับ ก็ปิดประตูไม่รับแขกก็ได้นะครับ ก็ หลายคนก็อยากตกแต่งบ้านแต่ไม่รู้วิธีตกแต่งบ้านนะคะ ก็อาจจะเป็นวิธีตกแต่งบ้านได้ดีนะฮะสำหรับอันนี้แล้วก็อันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคุณอาจจะ เริ่มชอบ Minecraft แล้วนะครับ ครับก็ YU Play Game นะครับ กด Subscribe ด้านล่างด้วยนะครับ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับ